คลิปนี้นะคะเราจะมาต่อ จากคลิปที่แล้วก็คือการทำเซรั่ม หอมแดงสูตรเข้มข้นใช่ไหมคะ อันนี้ครบเจ็ดอ่า สิบวันแล้วครบเกินเจ็ดวันแล้วนะคะ เราใส่ ตลับไว้นะคะ เรามาลองมาเปิดดูนะคะ ลุ้นนะคะว่าจะใช้ได้ไหม ถ้าเป็นเชื้อรานะคะ ราดำห้ามใช้นะคะ ราดำราเขียวใช้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ น้ำผึ้ง แท้จากธรรมชาติเราสกัดเองด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะสาธิตการ ทดสอบน้ำ น้ำผึ้งนะคะ จากธรรมชาติ หรือว่ามีส่วนเจือปนของน้ำของน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราทำสาธิตให้ดูนะคะ เปรียบเทียบเลยนะคะ ว่าทำไมเซรั่มหอมแดงของเรา ค่อนข้างจะ มีราคานิดนึงนะคะ ก็คือเราคัดสรร วัตถุดิบที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทำไมเราถึงต้องทำใส่ตะ ตลับหรือว่า ขวดปากกว้างนะคะ เป็นพลาสติกหรือแก้วก็ได้ หรือว่ากระปุกครีมนะคะ ถ้าใครมี ที่ปากกว้างนิดนึง เพื่อที่เราจะได้ดูว่ามัน มันใช้ได้ไหม เป็นเชื้อ เป็นราดำขึ้นไหม ราดำราเขียวขึ้นไหมนะคะ ถ้าขึ้นก็คือใช้ไม่ได้ อันนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ เซรั่มหอมแดงสูตรเข้มข้นนะคะ สำหรับ คนที่เป็นฝ้ากระหนานะคะ นี่ค่ะ เนี่ย สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเข้า ขวดไว้ใช้เลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ก็คือ สีสวยมากนะคะ จริงๆใช้สลิง ที่ใช้ทางการแพทย์ก็จะดีนะคะ กรอกไว้ใช้ นี่ค่ะ เซรั่มหอมหัวแดงนะคะ สูตรเข้มข้นสำหรับ คนที่เป็น ฝ้า กระ อย่างหนานะคะ แล้วก็ได้ได้ผลเร็วนะคะ คือ พี่สาวเป็นฝ้ากระหนามากนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเยอะค่ะ หกสิบสาม ปีนะคะ ยังได้ผลนะคะ เขาทำได้ผล เราก็เลยเอามาแชร์นะคะ วันนี้ นี่ค่ะ เราทำ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา แปะแปะลิงก์เซรั่มหอมแดงนะคะ อ่า เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนวิธีการทำเลยนะคะ ซึ่ง เราได้วางคลิปไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้สักประมาณ ประมาณ ยี่สิบซีซีค่ะ นะคะ จากน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้นะคะ ไม่มี น้ำตาลเจือปน ไม่มีน้ำเจือปน ไม่มีตัวเจลลี่เจือปนนะคะ นี่ค่ะ เราเลือก หอมแดงที่ คัดสรร คุณภาพทำแล้วก็คือไม่เป็นลาดำ ไม่เป็นลาเขียวนะคะ เนี่ยพอ ครบเจ็ดวันแล้วก็บรรจุใส่ขวดนะคะทำไมเราไม่ทำบรรจุใส่ขวดครั้งแรกก็คือ อ่า มันจะเห็นลาดำหรือว่าลาเขียวไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าเราแพ็คใส่ขวดเลยต้องใส่ที่ กระปุกปากกว้างนิดนึง หรือว่าถ้าถ้าใครทำเยอะนะ ทำกันทั้งใช้ทั้งครอบครัวก็หากระปุกแก้วค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ ฝากว้างๆนะคะ จะได้มองเห็น คือต้องมั่นใจว่า ไม่มีลาดำเกิดขึ้นนะคะ ถึงจะใช้ได้มีคุณภาพนะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะคะ สามารถทาริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาได้ผลดีมากนะคะ แล้วก็ฝ้าหนาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีนางแบบอยู่นะคะ เราจะมีนางแบบที่ ที่จะ ใช้ก็จะมี before และ after นะคะ อันนี้เราสาธิต ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะ เก็บไว้อุณหภูมิปกติเลยนะคะ เขย่านิดนึงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เท อ่า มันก็ค่อนข้างจะ ตัวเซรั่มจะเข้มข้นกว่าเซรั่มหอมแดงสูตร อ่อนโยนนิดนึงนะคะ มันจะ มันจะเป็นเนื้อครีมมากกว่านะคะ แล้วก็ทาเลยค่ะ อันนี้จะเหนียวนิดนึง ถ้าใครไม่สะดวกที่จะใช้กลางคืนนะคะ บางคนก็มีปัญหาเนาะ คือไม่ต้องไปใช้เยอะ ก็สามารถทา ช่วงเช้าแล้วก็ แต่งหน้าได้เลยนะคะ เนี่ย ไม่ต้องทาเยอะ แต่ถ้าใคร มีปัญหาเรื่องที่ครีมมันเหนียว เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็เหนืดมากก็เลย ให้ ให้ผสมกับเซรั่มว่านหางจระเข้นะคะ หรือว่าใช้ตัวโทนเนอร์ก็ได้ค่ะ โทนเนอร์ข้าวนะคะ ถ้าใครทำเซรั่มข้าวก็เอาตัวโทนเนอร์ข้าวมาผสมเลยนะคะ นี่ค่ะ ทาเลยค่ะ เหมาะที่สุดคือคนเป็นฝ้าแล้วก็ผิวแห้งนะคะ ถ้าคนผิวมันแนะนำให้ ผสมตัวโทนเนอร์ข้าวนะคะ สามารถทาได้ ทั่วใบหน้านะคะ ฝ้า ฝ้าหนาๆจะออกเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่แพ้นะคะ ผิวไม่แดง บริเวณที่เป็นฝ้านะคะ ก็ ใส่เยอะนิดนึง ของเรา มันน่าจะเหลือแต่กระแล้วฝ้าออกหมดแล้ว นี่ค่ะ ตัวโทนเนอร์ข้าวนะคะ ถ้าใครหน้ามัน หรือว่า ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะของตัวเซรั่มแล้วก็ เอาโทนเนอร์ข้าวนะคะ ผสม แล้วก็ทาค่ะ เหมือน เหมือนเดิมนะคะ ทาเลยนะคะ ค่อยๆทานะคะ รอบดวงตา ผิวหนังบริเวณนี้ที่ที่เหี่ยวย่นเข้าไป ก็คือคนที่มีอายุมากนะคะห้าสิบเนาะ บริเวณนี้ให้สังเกตดูนะคะ หนังตาบริเวณนี้ มันจะหย่อนเข้ามาปิด ปิดขอบตาบริเวณนี้นะคะ ของเราก็แต่ก่อนก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็ ฝั่งนี้เหลือนิดนึง แต่ฝั่งนี้ก็คือ อไม่หย่อนคล้อยแล้วนะคะ ไม่เหี่ยวมาปิด ขอบตาแล้วนะคะ ก็จะต้องนวดนิดนึงนะคะ นะคะ เหมือนกันค่ะ เอาใช้ตัวโทนเนอร์ก็ทารอบดวงตาเหมือนกัน นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ จะต่อจากคลิป วิธีการ ขั้นตอนการทำเซรั่มหอมแดงสูตรเข้มข้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ